ช็อกนักร้องหนุ่มประสบอุบัติเหตุจากไปกระทันหันเพื่อนแรปเปอร์โพสต์อาลัย เป็นอีกความสูญเสียในวงการเพลงเมื่อนักร้องหนุ่มแจ็ค WC แรปเปอร์อีสานได้เสียชีวิตแล้วท่ามกลางความเสียใจของบรรดาแฟนเพลงกับการจากไปอย่างกระทันหันของนักร้องหนุ่มในจำนวนนี้รวมถึงแมนอาร์นักร้องหนุ่มอีกคนที่เคยร่วมงานกับแจ็ค WC โดยโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจและอาลัยไว้ใน Facebook โดยระบุว่าขอบคุณตลอดเวลาที่อยู่นำกันมาแจ็ค WC ช่วยเหลือกันมาตลอดหลับให้สบายอ้ายส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของแจ็ค WC เบื้องต้นทราบว่าประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักพุ่งลงข้างทางในจังหวัดสกลนครโดยอยู่ระหว่างนำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาสำหรับผลงานที่สร้างชื่อให้รู้จักแจ็ค WC ก็คือเพลงเธอมากับผัวที่แจ็ค WC ได้ไปร่วม feat กับโอเว่นและแมนอาร์โดยเพลงนี้ยังได้น้องโอลิฟโตเกียวเนยกรอบมาร่วมเล่น MV อีกด้วยซึ่งยอดวิวใน YouTube ก็มีถึง 15 ล้านวิวเลยทีเดียวดราม่านิวส์ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ